ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เทียบศพแตงโมคลิปจริง ผบก.นิติเวชรับ ปัดปล่อยภาพข้อมูลภาพหลุด อัจฉริยะร้องปปป.เอาผิด อัจฉริยะแจ้งตำรวจปปป.ดำเนินคดีแพทย์นิติเวชผู้ตรวจชันสูตรศพแตงโม ข้อหาลงชื่อในรายการเท็จ ส่งให้ตำรวจภาคหนึ่งใช้ดำเนินคดีกับ 5 คนบนเรือสปีดโบ๊ท แฉมีหลักฐานอัยรา 4 สายตรงผบ.ตร.เป็นคนสั่งให้นำซากหมูไปจำลองเหตุการณ์ให้ตรงกับใบพัดเรือผบก.นิติเวชระบุคลิปที่อัจฉริยะเปิดให้สื่อดูเป็นของจริง แต่ถูกตัดตอนมาเพียงบางส่วน ยอมรับสร้างความเสื่อมเสียให้กับองค์กรและทำให้เจ้าหน้าที่เสียกำลังใจ ด้านไฮโซปอเปิดปาก เป็นคนที่ตรวจพบสารอัลปราโซแลมในร่างกาย เนื่องจากกินยาคลายเครียดหลังเกิดเหตุแตงโมตกเรือ กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในสังคมและสื่อโซเชียลอย่างเข้มข้น ภายหลังนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม แถลงเปิดหลักฐานใหม่ อ้างการเสียชีวิตของแตงโมภัทรธิดามีเงื่อนงำเป็นการฆาตกรรม ขณะแถลงข่าวได้มีการเปิดคลิปเสียงสนทนา และคลิปการนำใบพัดเรือมาทดสอบกับศพ โดยไม่แจ้งแม่และทนายความทำให้มีแผลใหม่ที่ขา เพื่อสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตำรวจตั้งไว้สาเหตุการตายเกิดจากอุบัติเหตุที่เป็นความประมาทของคนบนเรือสปีดโบ๊ทพร้อมขีดเส้นตายผบ.ตร.ดำเนินการกับชุดคลี่คลายภายใน 24 ชั่วโมง และหากไม่ทำตามภายใน 4 วัน จะยื่นฟ้องร้องต่อปปช.และนายกรัฐมนตรีให้จัดการผบ.ตร.แทน ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 ออกมาแถลงตอบโต้ว่าตำรวจทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนอัจฉริยะแจ้งจับหมอนิติเวชที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ บก.ปปป.เวลา 10:30 น.วันที่ 10 พฤษภาคม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว ผบก.ปปป.เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญากับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและพวกในคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาหรือแตงโม มีพันตำรวจเอกพิทักษ์ วาริศผู้กำกับ 2 บก.ปปป.เป็นผู้แทนรับเรื่อง นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่ายืนยันว่าไม่ต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นิติเวชรวมถึงกองพิสูจน์หลักฐานแต่ต้องการหาความจริง ส่วนประเด็นยาเสียสาวไม่ติดใจเนื่องจากบางคนอาจใช้ยานี้เพื่อรักษาอาการเครียดหรือเป็นยานอนหลับ แต่สงสัยทำไมเหตุใดพลตำรวจตรีวอแหวนไม่ตรวจสารเสพติดแซนอ้างว่าแซนไม่ยินยอม ส่วนตนที่นำหลักฐานไปให้คณะกรรมการสอบสวนบชพ.1 เป็นเพราะพนักงานสอบสวนชุดดังกล่าวไม่มีความน่าเชื่อถือ เคยถูกจับว่านำพนักงานสอบสวนปลอมมาทำคดี เป็นการประพฤติมิชอบ นอกจากนี้พนักงานสอบสวนคนหนึ่งยังทำคดีลาลาเบลจนสุดท้ายศาลยกฟ้อง ตำรวจแจงคนบนเรือใช้ยาจริง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกตำรวจ กรณีการตรวจพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปินชนิดอัลปราโซแลมซึ่งเป็นยากล่อมประสาทชนิดหนึ่ง ว่าได้ตรวจสอบไปยังพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแจ้งว่าหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ชายตรวจพบยาดังกล่าวในกลุ่มอัลปราโซแลมเบื้องต้นสอบถามการใช้ยาชนิดนี้ต้องมีใบสั่งจากแพทย์ เพราะเป็นยาที่ใช้คลายเครียด ทำให้หลับอยู่ในรายละเอียดของสำนวนการสืบสวนว่าใช้ยาดังกล่าวเมื่อไรและมีเหตุจำเป็นในการใช้อย่างไรไม่สามารถนำเปิดเผยได้ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสอบปากคำและตรวจสอบพยานทั้งหมดพร้อมบันทึกรายละเอียดอยู่ในสำนวนคดีแล้ว ต้องชี้แจงต่อสาธารณะเพราะว่าเกรงจะมีผลต่อรูปคดีในการต่อสู้ระหว่างคู่ความ มีคนนำมาเปิดเผย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พร้อมจะชี้แจงข้อเท็จจริงเท่าที่เปิดเผยได้ส่วนบุคคลที่นำออกมาเผยแพร่จะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ต้องดูเจตนาเป็นหลัก พลตำรวจตรียิ่งยศกล่าวว่าคลิปที่นายอัจฉริยะนำมาเปิดให้สื่อมวลชนดู เป็นคลิปเพียงบางส่วนเท่านั้นไม่ครบองค์ประกอบ แพทย์นิติเวชยืนยัน ดำเนินตามที่พนักงานสอบสวนในคดีร้องขอให้ตรวจเทียบเคียงวัตถุพยาน เพื่อให้ทราบความสมบูรณ์ของขั้นตอนและคลิปไม่ได้หลุดออกจากนิติเวชแน่นอน ส่วนจะเอาความผิดกับคนที่นำคลิปมาปล่อยหรือไม่นั้นกำลังหารือทางข้อกฎหมายแต่ย้ำหากเป็นการทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียชื่อเสียงจะต้องดำเนินคดีอย่างแน่นอน แพทย์นิติเวชยอมรับเสียกำลังใจเพราะทำงานตามมาตรฐานและไม่ได้ปกปิดข้อมูลที่ผ่านมาองค์กร ไม่มีความขัดแย้งและมีเจตนาเดียวกัน ที่จะทำให้คดีคลี่คลายส่วนกรณีพบสารอัลปราโซแลมในพยานเพศชายที่อยู่บนเรือแตงโมยากลุ่มดังกล่าวมีฤทธิ์ต่อจิตประสาทช่วยคลายความกังวลคลายเครียดใช้รักษาโรคเครียดลมชักนอนไม่หลับไม่มีคุณสมบัติกระตุ้นทางเพศหากใช้ในปริมาณมากอาจทำให้ผู้ใช้ง่วงนอนส่วนกรณีที่เรียกว่ายาเสียสาวน่าจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดผบก.นิติเวชกล่าว ไฮโซปอรับกินยาแก้เครียดขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สอบถามปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ หนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือปอยอมรับว่าตนเป็นคนที่ตรวจพบสารในกลุ่มยาดังกล่าว เนื่องจากหลังเหตุการณ์แตงโมตกเรือตนเครียดจนนอนไม่หลับเลยให้ลูกน้องไปหายานอนหลับมาให้กินและลูกน้องนำยาดังกล่าวมาให้1 เม็ด สอบถามลูกน้องบอกว่าไปฉีดสเต็มเซลล์ที่คลินิกแห่งหนึ่งก่อนฉีดแพทย์ให้กินยาคลายเครียด1 เม็ดแต่ลูกน้องไม่ได้กินเลยเก็บไว้และนำให้ตนกินคลายเครียดเท่านั้นเวลา 13 นาฬิกาพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีในคดีแตงโมเรียกนายนิกรโพทองอายุ 20 ปีคนงานในอู่จอดเรือ NBC ย่านบางศรีเมืองเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อประกอบสำนวนคดี นายนิกรกล่าวว่าวันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน เนื่องจากตนมีหน้าที่บริการเรือลำเกิดเหตุ ขึ้นและลงแม่น้ำ พนักงานสอบสวนได้สอบถามรายละเอียด เรื่องพบเห็นเช่น แก้วไวน์ ขวดไวน์ และอุปกรณ์ที่กลุ่มคนบนเรือนำมากินกันในวันเกิดเหตุ รวมทั้งจำนวนคนบนเรือ ส่วนกรณีที่มีข่าวออกมาว่า จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับคนบนเรือ ผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าว ยืนยันว่ายังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับบุคคลใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ